ไปนะ
เราแย้มโทรมาว่านี่ให้
เป็นยังนะ
เป็นหยังว่ากินข้าวลงไปว่าไรมีแต่ห่างห่างว่ะ เจ็บท้องใส่
เออ ให้บัดนี้
ให้ โทรมาหาเมว่านี่ให้
ให้คิดฮอดแม่จังเนาะ
จักเลยอยากมาอยู่หัก มาถามมาม่าบ่บ่ปาก มีแต่ให้
เป็นบุญบั้งไฟได้ใส่บ่ได้เจ็บบ่
จักเลย
บ่ได้ถามเพิ่นบ่
กินข้าวมันกินข้าวบ่ได้กินลงไปมีแต่ห่างว่ะ
กระเพาะได้ตัวบัดนี้เนาะ
กระเพาะ
เกี่ยวกระเพาะได้นี่
เพาะลำไส้บางนั่นแหละไปตรวจนะเพราะว่า
แม่น มันดันขึ้นได้เนาะ
แม่น
กินอะไรจากห้างอ้วกออกอาเจียน โทรมาให้ มาแม่
ให้ถึงตืบให้แต่ตาบ้างหวาน <laughs> บัดถามย้อนว่าแล้วสิเป็นหยังวะ แล้วเมาเบียร์จักวะแล้วเต้นกินเบียร์กินเหล้าอยู่แซวอยู่ว่ะ
อืม
แล้วเมาเบียร์จักวะ
บ่ถามเราเฮ้ย กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC หมู่เพื่อนเบิดทุกคนทุกท่าน บ่ว่าจะเป็นทางฝั่งไทยหรือฝั่งลาวหรือต่างประเทศเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ตู้คำปันสุขพี่น้องเอ้ย มาพบมาเพาะกับตู้คำมื้อนี้เนาะ ต้นไม้ต้นหญ้าเขียวอ่อนๆ อยู่หน้าน้องมะนาวพี่น้องเอ้ย ก็ ออกมาสวยเติบมื้อนี้เนาะ8 โมงพี่น้องเอ้ยเนาะ สวยเติบสวยเติบ เป็นยังไงเด้เนาะเข้าเพิ่น ออกระบอหรือว่าได้ใดเนาะ หวาน แตกงอกระบอได้ใด ก็สิเข้าไปหาทางน้องมะนาวพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้คอไก่เพิ่นกัน คอไก่น้องมะนาว มากับตู้สีมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะสองคน เตึกคืนนี้ไปเสียอาหารพี่น้องบุญบั้งไฟเนาะ ถูก
ไปว่าบุญไฟนะ
ไปแล้วบ่เจ้าน่ะ
ไป
อ้าวสบายดีเด้อ
สบายดี
นอนเบิดมื้อ
นอนอยู่
บ่ได้ไปเผาก้าว
เขากะนุ่งกระจาบกินกองพูนอยู่
กินแท้บ่ ต้องไปไล่แล้ว เฮ็ดหุ่นอยู่บ่
เดินเข้าไปใน
เฮ็ดหุ่นบ่
บ่ เออ
เออสารเฮาบ่มีบัดนี้เนาะ นั่งบัดนี้เลย ไปนั่งมันมีหญ้าบ่ได้ไปพี่ ไปแล้วคุยกับไผน่ะ
ไม่ฮัก
หึ
คือไม่ฮัก
แม่ฮักใช่น่ะ
ไม่ฮักกันอยู่ สวนกาแฟเนี่ย
เออ แล้วว่าใด
แล้วมือได้สิไปกวดนะ วันมือจันทร์คานไม่ได้ว่ะ
วันจันทร์อังคาร คือว่า
ครับ
โดย
สบายดี
สบายดีตุ สบายดีเนาะ ปาโธ่
สบายดีน้องนะ
สบายดี
เป็นจังได๋บาดแดดแท้มื้อนี้
เนาะ เฮาเข้าฮ่มหรือว่าเฮาออกแดดนี่นะ
แดดแล้ววะ
ออกแดดได้ฮะ
โอ้ ไปผู้ <laughs> ไปนั่งฮ่มผู้
ยังบ่ได้เอามาบ่อันนั่งนะ
อยู่ผู้อยู่เถียงผู้
อ่ะเนาะ พี่น้องหยุดกล้องไว้เมื่อกี้ สบายดีตุ
สบายดี
น้องนาวไปเอาอันมาปูนั่งเนาะ ผู้พี่น้องเอ้ย
ดอกขามดกเนาะปีนี้เนาะ นี่
โอ้ ฉันจะกินเนาะ
ถ้าเป็นหมากก็มันคงจะกิน
มะขามหวานบ่น้องมะนาวนี่ ขามหวานบ่นี่ ขามส้ม มาฮ้อนบ่จะนอนอยู่เถียง คือว่าปูสาดนอนอยู่ฮ่มขามนี่
มีมุด
ยังมาอีกพี่ มองกันเพียงกันพี่ มุดมาได้ใช่น่ะ
แค่นี้แล้ว
บ่มีดอกมุดน่ะ จนนั้นขาดเบิดอันนี้กันเนาะ
นี่แหละเย็นนี่นะ
เย็นบ่อยู่
คักดี
มีเตียงนอนนี่เนาะ
เฮ็ดไหม สิมานอนดุอยู่ดอกอ้าย
มาหาดูกว่านี้ติ เฮ็ดเตียง
มีเตียงนอนเย็นๆ
ไม่ใช่บ้านนี่คือบ่เห็น
บ้านนี่ เฮ้ย บ่ได้ไปใส่
ไม่ไปใช่บ่
มันไปเบิ่งบั้งไฟเด้
แม่นบ่
จบแล้วบ่บุญนะ
เออ แม่นเนาะ เออ วานนี้ไปเบิ่งบั้งไฟ แล้วก็ไปบุญ <coughs> บ้านน้อยนี่ ไปมาบุญบ้านน้อย เพิ่นสาวมาดีนะ เพิ่นนั่นน่ะ สนาน่ะ รู้จักอยู่บ่
บ่จัก
บ่จัก บ่
บ่จักอะ
น้องเตอไปใช้นี่
เอาไหน
ผู้
ผู้ข้างนะ
ไปเข้าเข่าแล้วเนาะ
ออกแล้วบ่
กำลังแตกเนาะ มันให้อันบ่ได้ขาดนะ มันเห็นมิดเข่าตูนนี่เนาะ มันก็จับกิน
เออ เนี่ยมันแหละ
ปูนอยู่
แต่ข้า
บ่ได้ถมมัน
เหนียว แต่ข้าเหนียวด้วยได้ ยังบ่เห็นแน่เนาะ มันเข้าไปเลย แต่ว่าแตกอยู่บ่
สิงอกอยู่ให้อันทวารก้อนหมู่นะ
ทีบ่
สามมื้อได้เนาะ สี่มื้อเลย
ก็บ่ทีไปได้ หนูก็จับกินน้ำอยู่
แม่น อันนี้ถึงวันเผื่อไว้ โอ้โห เสียนะ
เริ่มแล้ว เริ่มเบิ่งแย่งกันจริงจังแล้วบัดนี้
เออ
ไปนอนอยู่หั่น เผาเต้าแลงหมดแล้วบัดนี้
มันออกเลยเฮ็ดดินบ่ได้เลยเนาะ มันออกเลยเฮ็ดดินบ่ได้แล้ว เทื่องัวมันกลับค่ำก็มีเนาะ
แม่นแหละ
แวะลงหา โอ้ย เบิดเลยแหละ
เบิดเลย เหลือให้ที่ทางวานมาไทย
ฮ้อนดีเนาะ
ให้บุงนั่นได้จ้ะ
ฮ้อน
บ่น้องมะนาว ให้บุงนั่นได้จ้ะ ออกอยู่บ่
น้ำยังมีอยู่
ออกอยู่บ่
แต่เงาะ
เออ แตะไว้
ยังบ่ออก น้ำยังเน่า
น้ำมันก็อยากเน่าอยู่เนาะ น้ำท่วม
แต่ว่ายังบ่บกแฮง
ยังอีกมื้อนี้มื้ออื่นก็บกแล้ว
บ่เน่าดอกบ่เน่าดอก เดี๋ยวก็เน่ากระดกไปดำแซมใจเนาะ น้องเตอมาแล้วจักนี่มาเด่นมานั่น
ไปเลย
น้องเตอเฮ็ดเตียงบ่อยู่หั่นน่ะ
บ่
เกี่ยวเฮ็ดเตียงนอนนะ
อยู่6 โมงเนาะ
เฮ้ย
ครับ
มีไผมาหาในมื้อนี้
มีไผ
กินข้าวกันยัง
เขานะ ยังบ่ได้กินเหรอ
คือบ่กิน
ไปปิ้งนกหรือว่าเพิ่นกินปิ้งนก
ปิ้งนกโอ้มาใช่น่ะ
นกตัวยิงเอา
นกยัง
นกเขา
เอา มวยนกเฮาบ่
บ่แม่นนกเฮา
เออนกเขาเนาะ
นกเขา
เอาไปช่างยิง
ทุด
โอ้ยิงแม่นเนาะ ถือว่าฮู้เถอะว่าตัวสีเนาะ
แม่น
แต่เก่าโอ้ยนกเขาบ้านเฮานี่ ได้ยินเสียงเหยียบไปตองแก๊กมาเดียวนี่ก็บินแล้ว
บินไปแล้ว
อันนี้ฮู้ถือว่าฮู้ได้ให้ดูให้น้องเตอยิงเนาะ
ก้านเอาจ้ะก้านคืนนอนเนาะ
บ่ ยิงเอาเช้านี้มาแต่เช้า
แม่นเนาะ เป็นได้ก๊อกคักอยู่บ่
อืม
โยมได้ปกติ จวดๆเลยบัดเน่นคักปัญญัง
อืม
มันก็บ่เพเด้ ซื้อมาใส่ได้อัน กาว
อืมยังบ่ชื่อ
ชื่อมาหยอดใจเพิ่ม
ซื้อมาหยอดใช้มันจังเน่น จังบ่แตกล่าออกไปเนาะตะปูรุดออก 5,000กาวกะ
อืม
เออบ่ได้หึงเนาะบ่ได้แพง
ชื่อมาหยอดด้วยแล้ว
แป๊บเดียวหยอด
บ่ได้ไปหากินหยังบ่ซะมื้อนี้บ่ได้ไปหาหน่อไม้บ่
บ่ได้ไป ไม่ก็กินเรื่อยนะไม่
โอ้ ยามนี้มีแต่หน่อไม้แหล้วน่ะ
เบิดต้มแกงที
ต้มแกง
เบิดแกงกระมอกบ่ เบิดหมอกกระจำแจ้ว
บ้านเฮาจักสิหาหยังเนาะ นอกจากแล่นออกตลาดเพิ่นมันสิมีครบทุกอย่าง
แม่น
หาธรรมชาติอยู่บ้านเฮานี่มีแต่หน่อไม้ลำห้วยลำธาร
อืม
หาเห็ดหาเห็ดเพาะ
เฮ็ดเพาะผู้ อยู่ไกลผู้หน้าลงเขาผู้ ชวนแม่ไปก็บ่ไปข้างย่างแล้วอะ
อยู่เรา แห่งเจ็บนั่นพญาเราอยู่
อืม
ชวนเราไปแล้วบ่ไปแล้ว
แล้วปวดหลังปวดเอวเนาะ สิไปกวดนี่ไปกวดไผนี่กวดเจ้าหรือกวดแม่
กวดเฮานี่
เออ
มีแต่อยากนอน กวดใหม่อีกเทื่อเปลี่ยนยาใหม่
มีแต่อยากนอน
กินยาลงไปมื่นตาก็บ่ขึ้น
เมื่อยรถติ
กินแล้วบ่นี่
ยังทันได้กินมื้อนี้
ในกินตอนเช้าตอนแลงบ่คือว่ากิน
กินแต่เช้าแต่แลง
ตอนเที่ยงบ่ได้กิน
เที่ยงบ่ได้กิน
กินแต่ตอนแลง
มันเฮ็ดให้เฮานอนเต็มอิ่มเด้
อืม
กล่อมนอนเนาะ กินข้าวแซ่บอยู่แล้ววะ
กินข้าวก็บ่แซ่บว่านี่จน12โมงกินข้าวเช้า
อืม
มันบ่อยากเลย
กินข้าวกับบ่แซ่บ อยากนอนบัดก็อยากนอนเนาะ
อืม
เอ้าเป็นน้ำหยังเด้พี่น้องเอ้ยเนาะ
แต่ก่อนได้ค่ะ ก่อนกินยานี่อยู่บ่
กิน
มันเริ่มมันแพ้แล้วบัดนี้เนาะ
แม่น
เริ่มชนะเฮาแล้วเด้ยามันก็ คุมเฮาได้บัด
เจ้านอนอิ่มคักนี่เจ้านอนจักชั่วโมง
2 ชั่วโมงก็ตื่นแล้ว
ตื่นแล้วก็มีแฮงบ่บัดนี้
อืม
หรือว่าอยากนอนต่ออีก
ตื่นแล้วก็ บ่อยากนอนบัดนี้
เจ้านอนดึกไปจ้ะ
อืม
ไม่ว่านอนเว้นนะตูเนาะ
แม่น
9 โมงนอนคืนนี้อ่ะ
นอนเว้น
จะนอนเบิ่งหนังเด้อกูจ๊ะนอนเบิ่งทีวีเด้อกูจ๊ะ
บ่
9 โมงกะทายตุ3 ทุ่ม
3 ทุ่ม
9 โมงคืน3 ทุ่มเนาะเพียงเนาะ บ่ได้นอนดึก แต่น้องมามีอาการ ตอนกินยาเท่านั้นเนาะ
อืม
อาการง่วง ง่วงแห้ง
อืม
เมื่อยเพลียเขารถเนาะ
อืม
แต่บ่นอนนี่บ่แล้ว บ่ได้
บ่แล้วอืม
แต่ตื่นแล้วใช่มื้อนี้
เจ๊ยังไม่นอนใช่
แม่นบ่
ยังไม่รับใช่
ยังไม่รับ
นอนดินสิ
คือเห็นนอนหัวยงกระตุงอยู่สิแล้ว เราคุยไปนี่เนาะ
ไม่หัก
คุยกับแม่ฮัก
ไปที่เอลสิครับ
แม่ฮักโทรมาแต่สหรัฐบ่
อืม
โทรมาดินน้ำตี
อืม
ไปนะ
เราแย้มโทรมาว่านี่ให้
เป็นยังนะ
เป็นหยังว่า กินข้าวลงไปว่าไรมีแต่ห่างห่างว่ะ เจ็บท้องใส่
ให้ไปนี่
ให้ โทรมาหาเมว่านี่ให้
ให้คิดว่าแม่จังเนาะ
จักเลยอยากมาอยู่หัก
ฮะ
มาถามมาม่าบ่บ่ปาก มีแต่ให้
เป็นบุญมุงไพ่ได้ใส่บ่เจ็บบ่
จักเลย
บ่ได้ถามเพิ่นบ่
กินข้าวมันกินข้าวบ่ได้กินลงไปมีแต่ห่างว่ะ
กระเพาะได้ตัวบัดนี้เนาะ
กระเพาะ
เกี่ยวกระเพาะได้นี่
อืม
เพาะลำไส้บางหมดแหละไปตรวจกะเพราะว่า
แม่น มันดันขึ้นได้เนาะ
แม่น
กินได้จากห้างอ้วกออกอาเจียน โทรมาให้ มาแม่
ให้ยังเติบให้แต่ตาบ้างวาน <laughs> บัดถามย้อนว่าแล้วสิเป็นหยังวะ แล้วเมาเบียร์จักวะแล้วเต้นกินเบียร์กินเหล้าอยู่แซวอยู่ว่ะ
อืม
แล้วเมาเบียร์จักวะ
อืม
บ่ถามเราเฮ้ย
บ่ได้ถามแล้วติ
อืมไปถามแล้วเนี่ยมันให้เนาะ แบบไปไล่ยามเมื่อวานเท่าไล่หอเพิ่ง
มา ได้เอาเพิ่งอีกได้
อืม
อืม
พอเฒ่าใช่น่ะ
ตู้เขาอีกแล้ว
อยากได้หอเพิ่งนำไผ
ในเนียม
ก็เฮ็ดให้เพิ่นเด้
ตามความเชื่อเนาะ
เฮ็ดแล้วก็สบายใจ
เฮ็ดแล้วก็สบายใจ
เออให้ที่โทรมาน่ะให้บ่ แล้วโทรแล้วไปหมอเบิ่ง ไปส่องเบิ่งเนาะทางตาบ่เห็น ประตูอยากได้ กองบุญเนาะ
หอเพิ่ง
หอเพิ่งหรือว่าถ้านั่นก็ ขอ ส่วนบุญเนาะตู้เนาะแม่นบ่
แม่นแม่น
ขอส่วนบุญน้ำลูกน้ำหลาน
น้ำลูกน้ำหลาน
ใส่บาตรหยาดน้ำคือบ่เห็นลูกหลาน ลงวัดลงวา หยาดน้ำหยาดข้าว เมตตาให้เพิ่นเนาะ
แม่น
ใช่ ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว ได้เด้มาไอ้ดีได้
อืม
ที่เพิ่นก็ ถามเนาะ
แม่น
เพิ่นอยากได้ผีอยากได้บ่ได้คือคนอยากได้ได้ ตา
ผีอยากได้แต่แม่นเฮ็ดใส่เจ้า
โอ้ตายแล้วนะเทื่อเฮาบ่จักเนาะ
คนอยากได้แต่ยังว่าเฮ็ดให้เห็น
ผิดเถียงกันติ
มันผิดเถียงกัน
มันยังก็คุยกันเนาะ
แม่น
คือแดนให้แดนหน้าก็แต่โตนี่นี่ห่วย ผีถามทางผีถามเนี่ยโอ้บ่ได้คือคนถามเด้ เฮาบ่เห็นเนาะ
แม่น
สิเฮ็ดให้หมู่ให้บ่บาดนี้
จำเช้า
ฮะ
เออที่เช้าก็ได้เห็นไง
เช้าให้นี่
อืม
ยังให้อยู่บ่เดี๋ยวนี้
บ่
เช้ายัง
ถ้ามันดีมันเช้าอันน้ำชอมใสเนาะจะชอมใสเนาะ ทอมเช้า
อ๋อเอิ้นใส่ก่อนบ่
เออ
เอิ้นใส่แล้วก็
งัวนี่เกี่ยวกับขามเนาะ
ถ้ามันแม่นกะน้ำดิมเช้าเนาะ สิเฮ็ดให้ติ ปอกินใบมะขามเนาะงัวกะเนาะบ่สมบ่พี่น้องเอ้ย โพดได้เลยนี่งัวนี่ บัดนี้สิขึ้นมามื้อใดบัดนี้
จักโทรไปว่าบ่ได้บอกว่าอยากมานะ โทรไป ถามว่ามาบ่มาบ่ก็บ่ปาก
มาบ่มาบ่ก็บ่ปาก
อืม
มีแต่ให้ติ
อืม
เพิ่นได้กองบุญนำติ หอเพิ่งเนาะ หอเพิ่งกับกองบุญบ่ได้คือกันบ่ตุ
อืมบ่คือ
หอเพิ่งนะหอเพิ่งเนาะ
เออ บ้านเฮาส่วนมากมีแต่หอเพิ่งเนาะมีแต่แบบนี้ มีแต่แบบนี้พี่น้องเอ้ย บ่คือ
ตามความเชื่อ
แม่น
แล้วก็สบายใจคือว่านั่นแหละ
สบายใจเฮาเนาะ
อืม
คือสิได้นี่ บางเทื่อโรคเจ็บเป็น มันก็อยู่กับพยาธิเฮาแน่
แม่น อดข้าวอดน้ำหลายก็บ่ดี
แม่น พอขึ้น เจ้าก็เฮียนอดข้าว
อืม
ตอนเช้ากินก่อนโลด
ตอนเช้ากิน8โมงหรือว่า7โมง เช้า
กินได้กินยาเนาะ
กินยา
แล้วก็นอนพักผ่อน เมื่อได้สินอน เบิดมื้อเบิดเว้น บ่
นอนอยู่หอไว้นอนบ่ได้คือมื้อนี้
หาแนวเฮ็ดอยู่
เวลาก็ย่างเข้าไปในย่างเข้าไปในแล้วก็ย่างออกมาฮะ
แล้วหรือบ่เขาไก่น่ะมัดแล้วหรือบ่ เขาไก่แล้วหรือบ่
แล้วเดี๋ยว
ผู้เห็นทางเข้า
ทางเขานะ ตอนนี้มันตอนนี้เจาะทางเขาแล้ววะ
เออต้องเจาะน้ำเนาะ
อืม ไม่อยากแล้วทางเขา
อยากแต่หมูได้ไก่ชิมาเนาะ
อืม
ใจเย็นใจเย็นตู้ดินก็ยัง บ่ทันได้จับจำมาจัน อยู่ตลาดก็ ยังบ่มีเขาขาย
จะหน่อยนะ
ไก่น้อยๆนั่นบ่เดือนเขาขายนั่นบ่ ยังบ่มีเนาะ
ยังไงยัง
ปกติ
เป็ดเอาบ่เป็ด
เอา
เลี้ยงกุ้มอยู่บ่ กินห้ำเกียงไหน
กินทำบ่
โอ้
กระไปมันกินบ่
กินเบิดนั่นแหละ
กินก็กินให้เปลืองกว่าทำแล้ว
ทำให้กันแล้วเนาะ
นี่ทำเฮาก่อยเอาเลย
นี่หวานเลย
หวานเลย เปลือง
อืมแม่นต่างกันได้น้องมะนาวเอ้ย ต่างกันต่างกัน
เห็นแล้วบัดฮ้อนเนาะอากาศเริ่มฮ้อนมาแล้วพี่น้องเอ้ย
อืม
ผู้ได้เดือนหน้าผู้ได้สิตกบัด
แม่น
เบิ่งคักเลย ค่อนๆ เดี๋ยวไปปลายเดือนพุ่นแหละ
คันเฮาไปไถหน้าช่วงนี้นั่นโอ้ย
ตาย
ตายนั่น เนาะแดดไปสิ
ไอ้ วานแล้วฝน
อันนั้นบดเป็นใจแห้งอะดิ
วานแล้วฝนตกใส่เนาะเมื่อนั้นก็ป้าคักเลยงามออกงามคักปานยังให้เทิงพี่เด้อ
แม่
อืม
ให้เทิงพี่
ให้เทิงโน่นผิดติ
นอนพี่ยังไปแต่เงาะ
เออ
มาวันหลังไงเนาะ ปวดมือห้วยจะคือ
หัวอยู่หรอวะเนาะ
โอ้ยอยู่แล้วเมื่อคืนนี่ก็ตกเลยเมื่อคืน
มื้อเช้านี่ก็ตก
อืมตกอยู่
เช้าเนาะ
ทั้งบ้านทั้งเฮือนพุ่นบ่ได้แฮง ตกค่อย
ตั้งเงินใส่
ๆเฮือนนั่นได้ตกค่อยๆนี่
เออ แต่ฝนตกเจ้าอยู่เช่น
มีเฮือน
เออคิดว่าออกมานะ ตอนแรกยังเมื่อจากมู่นี่
บ้านนี่4 โมง 5 โมง
งัวมาเบิด
อืม
นั่นแหละบัดเขาออกก็พยายามแล้วเนาะตูเนาะ
อืม
หมอยเมื่อแต่เว้นเมื่อคำเอา เมื่อเถื่องัวมันยังมาบ่เบิดเด้
เมื่อตะเวนแล้วก็งัวมากินก็เบิดแล้วเนาะ
แม่น
เขากำลังออกแล้ว เริ่มเขียวแล้วอาทิตย์หนึ่งนี่โอ้เขียวจุยเลย
เข้านะบ่
โอ้ยอาทิตย์หนึ่งมึงออกแล้วตู้
เฮ้ยยังแสนนี่ยาก
นะ
เนี่ย
โอ้เขียวงัวอยู่เนาะ
อืม
สิได้พี่น้องเอ้ยแต่ว่า น้ำซุ่ม ดินชุ่มน้ำดีเนาะ
ชุ่มน้ำดี
เขียว งามโลดได้เดียวไปทางใดกัน เขียวอ่อนแหละ สิไปเอายาไปต่อยาวันจันทร์พี่
อืม
ไปกวดให้ไปกวดให้ด้วยเนาะ
จะบืมข้านเสียไป
ใครพาไป
เขาได้กึมนะ
คืออะไร
อืม ได้เงินก่อนเนาะ
อืม แนวบ่ได้เงินก่อนแหละบ่ได้เขาจะไปเป็น
อืม
คันมันทางอีกเนาะตุ
2,000 3,000 พุ่นแหละเนาะ
พูดแล้ว เดี๋ยวไปแบบ อายุเขากินอีกเด้
อืม
ได้สิเลี้ยงเฮา
บ่มีเด้ทางนั้นเนาะ มีแต่ซื้อกินเอง
เข้าไปกันยังบ่ได้จักไผเนาะ
แล้วเพิ่นสิไปหาแม่จีน่า
บ่
ไปหาแล้วคือเก่า
เออ เจ้าสิไปกับไผ
ไปกับ ไปกึม
บ่คนในเฮือนเจ้านี่
แม่เขาจะว่าไปนำจ้ะ
เจ้าสิไปบ่ยายบ่รถ
มารถบ่ ก่อนแล้วมารถติ
อืม
อืม
จะเราสิไปนำบ่ไปเราบ่ไปก็ไปกับเราหั่นแหละ
ยาติ
อืม
ไปเบิ่ง
ดีแล้วดีแล้วเนาะ เธอเปลี่ยนยาให้เนาะ
มันจะเปลี่ยนยา
เปลี่ยนยากินโดนแห้งไปดุ
แล้วแต่เก่ากลางคืนนี่เขานอนบ่หลับแต่ทันได้กินยานี่นะ
ดุมันบัดนี้
นอนบ่หลับกลางคืนนะ
เออ
มันก็วินมันก็นอนเนี่ยกลางคืนน่ะไว้นอน
อื
เถื่อเบิดคืนมื่นตาเมาอยู่บ่นอน
ม มันเห็นหยัง
บ่อยากนอน
บ่รับติ
อืม
เปล่า
เปิดโทรทัศน์ไว้จักเปิดทีวีไว้จัก
บ่ บ่ได้เปิดแต่มันนอนบ่หลับแต่ทันได้กินยาไปกินยานี่โอ้ยนอนม่วน
อืม
บ่อยากลุกติ
อืม
อือหือหูความจริงบาด เมื่อยก็ต้นก็โตแล้วเนาะโอ้ย นอนพักผ่อนจ้ะ
อืม
สิมีหยัง เนาะ
อืม
อืม
มากมาย มานอนไปนอนในโฮมคามนี่บ่
แล้วโทรมาคืนนี้อั่น แล้วว่า อันแท้นอกคนบ้านบ่บ่ได้บ้านนะป้าเป็นหน้าเฮือเก่าแน่วะ บ่สิจะ คือบ้านบ่โดดพุ่นน่ะ
ไผ ไผน่ะ
ว่าอั่นว่าผัวเฮาแล้ว
อืม
เขาปลูก
โทรมาน่ะ
ปลูกบ่พอคือว่าบ่
อืม ก็ปลูกว่าพ่อ
เขาปลูกพ่อแล้วก็
แม่หักก็ชื่อให้ดอกแล้วว่ะแม่หักก็โทรมาแล้วชื่อ แต่มันบ้านก็บ่ได้นะแถวนอกเนาะหญ้า
นอกนี่เหรอ
บ่ได้
หลายเนาะ
ข้างนี่เหรอ
อืม
ยาได้
หญ้าหลาย
อะไร
ได้
บ่ได้
ว่าบ่ได้
ได้ก็สิให้ก็ให้แน่นอนแต่มันก็
บ่ได้
จะได้ให้ลอง
จะได้กับบ้านดำว่าเขามีรถไถเนาะแต่ว่า
อืม ก็เพราะ
หญ้านำรถไถก็บ่มีว่ะ
มันกระเทินแหละบาดนี้นะ
กระเทินแล้ว
กระเทินแล้วน้องมะนาว อีกอย่างเฮาก็ ผู้เดียวเนาะตุเนาะ
เดี๋ยว
ยากเนาะ
อืมยากเลยขึ้นเป็นลง ถ้าผู้เดียวถ้ารถไถสองคันก็มาถิ่มไว้ป้าหน้าเจ้านี่คันหนึ่งก็โอเคได้
อืม
น้องเตอคอยจับตอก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 ไถเบิ่ง เดี๋ยวอ้ายก็มาสอน
อืม
มันบ่ได้ยาก เนาะตุ
นะ ปัญหาแต่บ่มี รถไถ
อืม
สองคัน
อ่ะ เมือหานอนพักผ่อนเฮาก่อนเนาะตู้เนาะ
ไปนะ
มาแต่เบิ่งหมอลำหน้าฮ้านคืนนี้เมื่อคืน
อยากนอนนะติ
อยากนอนนะบ่ เชียร์หน้าฮ้านบุญบั้งไฟ โอ้ เขาจูด จูดจาด จูดจาดเนาะพี่น้อง
เพิ่นเฮ็ดบุญดูว่าหั่นบ่
เออ แม่นแล้ว แม่นแล้ว
เดินเป็นเดินนั้นกวกนะ
เคยไปบ่
เคยไปเถิง
คือจื้อซะ
จื้อเถิงเนาะ
เจ้าไปยัง
ไปเบิ่งแน่บัดนี้เนาะ
ไปบุญสินูเด้ บุญที่เช้าเด้
บ่แม่น อันนั้นบุญที่สองเด้ บ่แม่น
ที่สองบ่ เออ
ที่เช้าที่สองบ่ได้อยู่หั่นเด้
ที่เช้าบ่ได้หั่นบ่
อยู่ไส
อันนี้อยู่วัดเนาะ อยู่วัดใหญ่พี้
เออ
เอ้า เดินบ้าน
เออ อ้าว เป็นหยังเนาะ บ่ยาก
เบิ่งเจ้าคืออยากนอนแท้
สิหลับเลยนี่
<laughs> สิลาทั้งน้องมะนาวตอนนี้ แล้วก็ทาง
เนาะ
FC เลยพี่น้องเนาะ
สบายดี น้องมะนาว
สบายดี
ก็พอตัวเนาะ
เนาะ
ดีมีแฮง อย่าลืมได้เวลางวด
เนาะ
มันงวมันครัวดีๆ ได้เขาน่ะ
มันอยู่เตือข้างใน
กลับก่อนเนาะ บรรยากาศที่ตรงนั้น
ฮ่า เนาะ พี่น้องเอ้ย เฮ็ดตุเกิบก่อนเด้ หาเกิบ หาเกิบ
แจ้งเมื่อคืนนี้มานะ
กับบ่แจ้งปานใด มึงเขาร้องเพลง แอวลั่นปัดลั่นปัดเขาอะ <laughs> โอเค พี่น้องเนาะ ก็มานั่งเว้าหยอกน้องหัวม่วนกับน้องมะนาว เข้าเพิ่นก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์พุ้นแหละ ตู้คำสิพาออกไปถ่ายเบิ่งเนาะ บรรยากาศ จังใดก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC หมู่เพื่อนเบิดทุกคนทุกท่านเนาะ ที่เข้ามารับชมคลิปของตู้คำแต่ต้นจนจบ แล้วก็บ่กดข้ามโฆษณาของตู้คำไป ก็ขอบุญขอบคุณหลายหลายพี่น้องเอ้ยเนาะ สำหรับคลิปนี้ตู้คำก็คือสิได้ขอตัวอำลาพาจากกลับเฮือนกลับซานพักผ่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ ตู้คำกับตู้สีคือสิได้ขอตัวกล่าวคำว่าสำบายดี สำบายดี